สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ มาพบกับครูอ้อมเช่นเดิมนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาบอกระยะเวลาเป็นวัน สัปดาห์ เดือน แล้วก็ปีนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้บอกระยะเวลาเป็นวัน เป็นนาที เป็นชั่วโมงมาแล้ว วันนี้เราจะบอกระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นค่ะ เราจะใช้แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ นักเรียนเตรียมขึ้นมาได้เลย ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด 5.4 ได้เลยนะคะ ในหน้า 102 103 ค่ะ เรามาแสดงวิธีคิดไปพร้อมกันค่ะ ในข้อที่ 1 นะคะ เขาให้แสดงวิธีคิดของ 2 เดือน 11 วันค่ะ เราจะสามารถคิดเป็นกี่วันค่ะ อันดับแรกเลยคือเราต้องดูก่อนว่าโจทย์เขาให้หน่วยของเวลาที่เป็นอะไรมา ในข้อนี้หน่วยของเวลาที่เขาให้มาก็คือ 2 เดือน สิ่งที่เขาถามก็คือหน่วยของเวลาที่เป็นวันนะคะ ดังนั้นเราต้องมาเทียบกันก่อนว่า 1 เดือนเท่ากับกี่วัน ในกรณีที่เขาไม่ได้ระบุว่าเดือนนั้นเป็นเดือนอะไร เราจะใช้หน่วยของเวลาที่เป็นวันก็คือ 30 วันใช่ไหมคะ 1 เดือนเท่ากับ 30 วัน ดังนั้น 2 เดือนก็คือ 30 บวก 30 ใช่ไหมคะ หรือเอา 2 คูณ 30 ได้เลยค่ะ เราจะได้หน่วยของเวลาที่เป็นวันออกมา หรือถ้าเกิดใครไม่ใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ใช้วิธีการใช้เส้นจำนวน แต่ต้องเขียนให้รู้เรื่องนะคะ เหมือนกันค่ะ จาก 1 เดือน ต้องเขียนระบุด้วยนะ 1 เดือนเราได้ 30 วัน อีก 1 เดือน ก็เท่ากับ 30 วัน ตอนนี้เราได้ทั้งหมดกี่วันแล้วคะ เราได้ 30 บวก 30 เป็น 60 แล้ว เราขาดไปอีก 11 วัน มันไม่ถึงเดือนใช่ไหมคะ เราขาดอีกแค่ 11 วัน ถ้าเกิดเขาถามหาจำนวนวัน เราก็เอาจำนวนวันมาบวกกันได้เลย ดังนั้นจาก 2 เดือน 11 วัน เราก็จะคิดเป็นเท่าไหร่ ก็หาผลลัพธ์จากตรงนี้มาใส่ได้เลยนะคะ หรือเอา 2 คูณ 30 ได้จำนวนวันออกมา แล้วก็บวกเพิ่มอีก 11 มาจากตรงนี้ค่ะ 11 วันจากโจทย์นะคะ ได้รวมได้เท่าไหร่ แล้วเราก็ตอบเป็นตัวเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ เขาให้โจทย์มาก็คือ 107 สัปดาห์ คิดเป็นกี่ปีกี่สัปดาห์ เราดูก่อนว่าโจทย์เขาให้อะไรมา โจทย์เขาให้สัปดาห์ ถามคิดเป็นกี่ปี ถามถึงปีนะคะ เราก็ต้องเทียบก่อนว่ากี่สัปดาห์เป็น 1 ปี เพราะว่าเราเทียบ 1 สัปดาห์เป็นกี่ปีไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหน่วยสัปดาห์มันน้อยกว่า ดังนั้น เราก็ต้องเอาหลายๆสัปดาห์เนี่ยมันคิดเป็นกี่ปี ที่เราทำในสมุดกี่สัปดาห์เป็น 1 ปีคะ ก็คือ 52 สัปดาห์เท่ากับ 1 ปีนะคะ วิธีการถ้าเกิดใครใช้เส้นจำนวนก็เป็นดังนี้นะคะ เราเริ่มจาก เทียบจากตรงนี้ค่ะ52 สัปดาห์ เท่ากับ 1 ปี บวกอีก 52 สัปดาห์ เท่ากับ 1 ปี ตอนนี้เราได้กี่สัปดาห์แล้วคะ 52 บวก 52 เป็น 104 สัปดาห์แล้วนะคะ แต่โจทย์เขาให้มาก็คือ 107 แสดงว่าเราก็ลองลบกันค่ะ 107 ลบ 104 เหลือเศษ 3 นะคะ เราก็จะได้ 3 สัปดาห์ออกมา แสดงว่าถ้าเกิดเราทำในรูปการบวกนะคะ เราก็จะได้ออกมาดังนี้ค่ะ จาก170 ขอโทษ จาก 107 สัปดาห์ มันคิดเป็นจาก 52 บวก 52 บวก 3 นะคะ แต่เขาถามหาหน่วยของเวลาที่เป็นปี แสดงว่าเราก็ต้องเอาตรงไหนไปตอบ ก็คือข้างบนนะคะ กี่ปีคะเนี่ย 1 ปีบวก 1 ปีเป็น 2 ปี เศษมีเท่าไหร่ เศษมีอยู่ 3 สัปดาห์ ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เลยว่า 107 เนี่ย คิดเป็นกี่ปีกี่สัปดาห์ตามตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือใช้วิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือหารเอาเลยค่ะ 107 หาร 52 นะคะ 107 สัปดาห์หาร 52 สัปดาห์ มันก็จะได้จำนวนที่เป็นปีออกมาค่ะ แล้วเราก็ตอบเลยเช่นเดียวกัน ต่อไปข้อที่ 3 เขาให้ 168 ชั่วโมง คิดเป็นกี่สัปดาห์ เหมือนเดิมค่ะ เราดูก่อนว่าโจทย์เขาให้ชั่วโมงมา ถามหาสัปดาห์ ในข้อนี้จะแตกต่างจากพวกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าที่เราได้ทำความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของเวลาในสมุดเนี่ย เราไม่ได้เทียบหน่วยที่เป็นชั่วโมงกับสัปดาห์ เราเทียบแค่จากชั่วโมงมาเป็นวันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเทียบให้ได้วันก่อนค่ะ แล้วค่อยเอาจำนวนวันนะคะ ไปเทียบว่ามันได้กี่สัปดาห์ค่ะ จากกี่ชั่วโมงคะเป็น 1 วัน ก็คือ 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วันนะคะ หรือใครจะใช้เส้นจำนวนเช่นเดิมค่ะ เราก็ทำตัดครั้งละเท่าไหร่ ครั้งละ 24 นะคะ 24 ชั่วโมง เท่ากับ 1 วัน บวกเพิ่มอีก 24 ชั่วโมง ก็เท่ากับ 1 วัน ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วคะ ได้ 48 ชั่วโมง บวกอีก 24 ชั่วโมง เป็น 72 ชั่วโมง เราใช้วิธีการนี้ตัดไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ แล้วค่อยมานับว่าเราได้ทั้งหมดกี่วัน บวกจนครบ 168 ชั่วโมงค่ะ หรือคุณครูใช้วิธีการนำมาหารกันเลยค่ะ 168 ชั่วโมงหารกับ 24 ชั่วโมงนะคะ คุณครูก็จะได้คำตอบที่เป็นวันออกมา เมื่อได้คำตอบที่เป็นวันออกมาแล้วนะคะ คุณครูก็จะเทียบกี่วันเป็นกี่สัปดาห์ ก็คือ 7 วันนะคะ เป็น 1 สัปดาห์ ดังนั้นจำนวนวันที่เราได้ก็คือ มันก็คือ 168 ชั่วโมงนั่นแหละใช่ไหมคะ สมมติ 168 ชั่วโมง นักเรียนคิดเป็น 7 วัน แสดงว่า 168 ชั่วโมง มันก็ต้องคิดเป็น 1 สัปดาห์ แต่ถ้าเกิดสมมตินักเรียนคิดได้เป็น 8 วัน ก็ต้องเป็น 1 สัปดาห์กับอีก 1 วันใช่ไหมคะอันนี้ให้นักเรียนคำนวณเองนะคะ เสร็จแล้วก็ตอบคุณครูให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ดูข้อที่ 4 ค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานะคะ เขาถามว่าโดยทั่วไปค่ะ แมวใช้เวลาตั้งท้อง 65 วัน แมวใช้เวลาตั้งท้องกี่เดือนกี่วัน อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เช่นเดิมค่ะ เราต้องดูก่อนว่าโจทย์เขาให้หน่วยของเวลาที่เป็นวันมา ถามหาหน่วยของเวลาที่เป็นเดือนนะคะ ดังนั้นเราเทียบวันกับเดือนค่ะ กี่วันเป็น 1 เดือน ก็คือ 30 วันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไม่ได้ระบุเดือนเรามีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะใช้ 30 วันเท่ากับ 1 เดือนนะคะ ดังนั้นถ้าเกิด 65 วัน เราจะคิดเป็นเท่าไหร่ สามารถใช้เส้นจำนวนได้เช่นเดียวกันนะคะ จากตรงนี้ค่ะ เราทราบว่า 30 วัน มันเท่ากับ 1 เดือน อีก 30 วันนะคะ ก็เท่ากับ 1 เดือน แสดงว่าเศษอีกกี่วันคะเนี่ย เศษอีก 5 วัน โจทย์เขาถามหาอะไร ถามหาเดือน แสดงว่าเราตอบกี่เดือนคะนี่ 1 บวก 1 เป็น 2 ใช่ไหมคะ ขาดอีก 5 วันนะคะ เราก็จะได้ 65 วัน เราคิดเป็น 2 เดือน 5 วันค่ะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะว่าแมวใช้เวลาตั้งท้องเท่าใดค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ต่ายเป็นสมาชิกชมรมว่ายน้ำตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 จนถึงสิ้นเดือนมกราคม 2560 ต่ายเป็นสมาชิกชมรมนี้กี่ปีกี่เดือนนะคะ วิธีการค่ะ ในหน้านี้คุณครูพาใช้เส้นในการนับระยะเวลาได้เลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เริ่มที่ 1 พฤษภาคม 2557 วิธีการที่จะให้มันคิดง่ายคือ เรานับให้มันเต็มปีก่อน เพราะว่านี้มันมีหลายปีใช่ไหมคะ จาก 57 ถึง 60 ดังนั้นเราจะคิดให้มันเต็มปี ทำอย่างไรมันถึงจะเต็มปีนะคะ ก็คือมันจะต้องเป็นวันที่เดียวกัน เราถึงจะนับเป็น 1 ปีพอดี ดังนั้นเราก็จะได้ 1 พฤษภาคม 2558 จาก 1 พฤษภา58 ก็เป็น 1 พฤษภา59 จาก 1 พฤษภา59 ก็เป็น 1 พฤษภา60 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่ามันถึงแค่สิ้นเดือนมกราคม 2560 นะคะ เนี่ยตรงนี้มันจะต่างจากพวกไปนิดนึง มันจะไม่ครบปีคราวนี้เรามานับกันค่ะว่ามันได้ทั้งหมดกี่ปีนะคะ จาก 1 พฤษภา57 ถึง 1 พฤษภา58 นับเป็น 1 ปี จาก 1 พฤษภา58 ถึง 1 พฤษภา59 นับเป็นอีก 1 ปี คราวนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ จากพฤษภาถึงมกรานะคะ วิธีการเราตั้งต้นจาก 1 พฤษภา59 ไปถึง 1 มิถุนา59 นับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จากตรงนี้นับเป็น 1 เดือน จากมิถุนาเป็นกรกฎาก็นับเพิ่มอีก 1 เดือน กรกฎาแล้วก็สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรานะคะ ระยะห่างตรงนี้คือ 1 เดือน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  เรานับไปเรื่อยๆนะคะ แต่คราวนี้โจทย์เขาบอกว่ามันถึงสิ้นเดือนมกราแต่ที่เราเขียนตรงนี้มันคือ 1 วันที่ 1 ใช่ไหมคะ จาก 1 มกราคม 2560 ถึง 31 มกราคม 2560 เนี่ย เรานับเพิ่มอีก 1 เดือนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้จำนวนสมาชิกชมรมของต่ายว่าเขาเข้าไปแล้วกี่ปีกี่เดือนนะคะ เราก็ตอบให้เรียบร้อยได้เลย ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ นัดออกจากบ้านเวลา 23:45 น.ของวันสิ้นปี มาถึงสถานีรถไฟเวลา 0:30 น.ของวันขึ้นปีใหม่ นัดใช้เวลาเดินทางมาสถานีรถไฟนานเท่าใดนะคะ วิธีคิดค่ะ เราจะใช้เส้นจำนวนในการบอกระยะเวลาเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เขาออกจากบ้านนะคะ เวลา 23:45 น.ของวันสิ้นปี วันสิ้นปีก็คือวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เวลา 23:45 น.คุณครูเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเรานับเวลานะคะ นับระยะเวลาเนี่ย เราจะนับให้มันเต็มชั่วโมงก่อน ตอนนี้ 23 นาฬิกาต่อไปก็คือ 24 นาฬิกาหรือเราจะเขียนให้มันเป็น 0.00 น หรือ 0 นาฬิกานะคะ เมื่อมันเริ่มเข้าสู่ 0 นาฬิกาเนี่ย มันจะเปลี่ยนวันทันที อันนี้วันที่ 31 ธันวามันก็จะไป ตอนนี้ 23 นาฬิกา45 มันก็ 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 และ 59 เมื่อ 5 ทุ่ม 59 ปุ๊บ เมื่อเข็มวินาทีเดินครบรอบปุ๊บ มันจะเป็นเวลา 0 นาฬิกา 0 นาที แล้วก็จะเปลี่ยนวันใหม่ไปพร้อมกันค่ะ ดังนั้นเราก็จะมานับเวลานะคะจาก 5 ทุ่ม 45 มาถึงเที่ยงคืน เราคิดเป็นกี่นาที แล้วหลังจากนั้นค่อยคิดจากเที่ยงคืนมาถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เราคิดเป็นอีกกี่นาทีค่ะ แล้วเราก็จะได้จำนวนที่เป็น 2 ชุดออกมา แล้วเราก็เอานาทีมาบวกกันนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ